อ๋อ
ซันแก ซัน
What are you doing?
ซัน
คุณกำลังจะซื้ออะไรครับ
แบนอยู่ไหน คำว่าแบนอย่าพึ่งมึงอย่าพึ่งทิ้งกูไป
โอเคครับ
yes โอเค run server อาซามาริโยมาลาริโยมาโนซามาริโย โอเคครับคุณซันครับเชิญเข้าเกมได้เลยครับผม ปาลาเฮโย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 
โอเค
กดจุดแล้วก็ส่งคำสั่งภายในเซิร์ฟเวอร์ ก็ยังดีนะเดี๋ยวนี้ Minecraft มันไม่มีการโชว์ชื่อชื่อสีแดงหรืออะไรแบบนี้แหละ
ฟักเกอร์ฟักเกอร์
ฮะ กูต้องมานั่งพรวนดินใหม่เลยเฮียชัน
ครับ
ที่พรวนอยู่ไหนวะ
อยู่ในบ้านครับ
อืมตอนนี้ครับผู้ชมเขาบอกว่าอืมเล่นกันเอง
ครับ
โอเคนะครับตอนนี้ก็บ้านแบบชาวล็อกมากนะครับถ้าทุกท่านได้เห็นแล้วนะครับไอ้ซันมันอย่างโง่อีกนะ
ครับ
เนี่ยมันโง่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย
ครับ ครับ
กดปุ่มนี้นะครับเห็นไหมครับนี่ครับบ้านบ้าน บ้านแนวจินตนาการสร้างสรรค์เป็นเลิศนะครับ เน้นจินตนาการมากกว่าความคิดนะครับ <laughs> ไม่มีสิ่งใดเข้ามาได้นะครับทำแบบนี้แล้ว เฮ้ยทำอะไร ไอ้ซันมึงเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย
เราจะขึ้นชั้นสองไง เออ
นี่เว้ยเราต้องมาเล่นแบบนี้กันเว้ย เราต้องเป็นนักชาวล็อกกันหน่อย
ช้า ช้า
หนึ่งสองสามวิจับวิจับอ้าวข่วย ลงมา เอ้า
เออ
โง่ โง่ ไอ้โง่ไอ้คนก็มีทางขึ้นให้ดีๆไม่ขึ้น แม่งต้องเดินบน
ทางเข้ามันไล่มันหลายประตูอะ
ดึง ดึง
เอา
ดึง
เอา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 งออีกงออีก
ดึง
ออกไปดิ
เอาก็ลงมาดิ มันก็ลงทับกันได้ ควาย เฮ้ย เราไปเล่นตรงไหนกันดีอะ เอาตรง เอ้ยทำทำเสาสูงสูงดิ เออ น่าเล่นว่ะทำเสาสูงสูง
ประตูอยู่ไหนวะ
ทางขึ้นแบบฟรีสไตล์ก็มีแม่งไม่เข้านะครับ
ทางนี้ถึงเร็วกว่า
กูถึงเร็วกว่ามึง ใช้อะไรดีวะที่มันไม่น่าจะเป็นภัยต่อโลกดีได้ก็เอาไม้แล้วกัน
เราเอาดิน
อืมกูจะเอาไม้
ก็ได้ค่ะคือ
นะครับผมตอนนี้นะครับ เราก็จะมาหาจุดสูงสุดของบ้านนะครับ เราจะมาเล่นดึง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 อยู่ไหนไม่ไหนซัน ซันเก
อะไร
เกรซัน
อะไร
อยู่ไหนล่ะ
ก็อยู่ตรงบ่อสระน้ำสี่เหลี่ยมเดี๋ยวแล้วก็อยู่สูงกว่าแกอีก
เพื่อ ทำเพื่อ ทำเพื่อใคร แล้วจะไปทุบกันยังไง
ไม่รู้
เอิ่มเบอร์ไม่โหลดอ่ะ เฮ้ย ใช้มอดบินเหรอเฮ้ย
โอ้โห
เห็นแล้วครับตอนนี้ อย่าเคอ่ะ เดี๋ยวกูวางให้อ่ะ อ่ะเชิญเลยครับ แป๊บหนึ่งนะ กูทีพีหาซัน ซัน เสร็จยัง
ยัง ยังกูก็อาหารหมด
ซัน อยู่นิ่งๆนะ
เดี๋ยวนะไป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 นะขอให้หมดก่อน
โอ้ย fuck you
อะไร
แป๊บหนึ่งดิ กูขอทีพีหาก่อน
เดี๋ยวนะ อ้าวอ้าว แล้วจะต่อยังไงล่ะ
โอเค
ต่อแป๊บ
ทำเป็น safe house ชั้นที่หนึ่ง
เอาลงผิดด้าน
เอ้ยผิดที่ แม่งไม่บอกเหี้ยนิสัยเร็วมาก
อะไรล่ะ
เด็กเปรต
ที่มา
เปรต
ที่ขดมาด้วย
เด็กเปรต
อ่าเมื่อกี้วางไว้ตรงนี้
แม่ง
ตรง
นิสัยมันแย่มากนะครับ
เอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว โอ้โห ต้องเอาที่กดมาละ
เพื่อ แล้ว อืม วางหินนิดนึง
จบดิ
เออ สาม
นั่นแหละ ตรงนั้นแหละ
นี่พิกัดอะไรเนี่ย โธ่ แค่นี้เองเหรอ
ดินหมดแล้ว ที่จริงจะสูงกว่านี้อีก ตามใจ
<laughs>
งั้นลงแป๊บ
เดี๋ยวทำ เดี๋ยวทำมันได้ หนึ่งแล้วก็เขารู้ รู้ นั่นแหละ วันนี้เรามาเล่นบ้าอะไรกันวะเนี่ย เอ้ย ไอ้เหี้ย
วิ่งไม่ได้ วันนี้แกะ แกะ
แกะไปบอกไปช่วยคนเร็วหรอก
แกะ เอื้อ ยืนหลบในซุ้มพุ่มไม้
ขี้เกียจ
<laughs>
ขี้เกียจทำโคตรอนาถาน
แล้ว แล้วข้างบนอะ
อืม ก็ต่อบันไดขึ้นไป <laughs> ใช้บล็อกดินไปกี่บล็อกวะนั่นน่ะ
หกสิบสี่คูณสองได้เท่าไหร่ล่ะ
โอ้โห ทำบันไดเลยครับทีเดียว
สองสี่แปดสองหกสิบสองร้อยยี่สิบสี่เอ้ยร้อยยี่สิบแปดร้อยยี่สิบแปด
โห part นี้ยาวมากนะครับ เลยต้องตัด part หลาย part นะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผม
ไม่ต้องขอโทษ
ขอโทษด้วยนะครับผม ที่คุณซันเก
อ่าเดี๋ยวกูช่วย
คุณซันเกเขานั่งแฟบ featuring โอเค โอโหอาฮ่าอาฮ่าอะไรแบบนั้นนะครับ ก็ต้องมานั่งทำบันไดกันเลยนะครับ ตอนนี้
เดี๋ยวช่วย
ช่วยทำไม กูทำคนเดียวเดี๋ยวแม่งเกิน
เป็นก็ดีเก็บไว้
ไม้ก็หมดดิ นี่ใช้ไม้สอง stack เลยเนี่ย นี่นะครับการทำบันไดนะครับผม ทำได้สี่ stack กันเลยทีเดียวนะครับผม สาม stack ครับ โอเคครับ พอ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 เลิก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  คุณเล่นนานๆเลิก พอแล้ว สาม stack ก็พอแล้ว ไป
สาม stack หกสิบสี่คูณนั่นเหรอหกสิบสี่คูณสามเหรอ
อืม
แน่นะ
อืม
เนี่ยจะทำอีกเนี่ย
ก็พอแล้ว มันจะเอาอะไรเยอะ
เนี่ยสิบสี่เนี่ยหกสิบสี่อันเลยเนี่ย
ๆเออทำท็อตมาด้วย
หกสิบสี่คูณสาม
ทำท็อตมาด้วย
เดี๋ยวคุณแปลสิบสี่คูณสามเท่าไหร่
กูก็ กูก็ทำมาแล้วต้องสามชุดเนี่ย
อ่ะเท่ากับร้อยเก้าสิบสองเรื่องมันร้อย
เฮ้ยทำท็อตมาด้วยนะ ทำท็อตด้วย ทำ เอาท็อตมาจากลังด้วย
งั้นเก็บแป๊บ
กำลังต่อ กำลังต่อ I believe I can fly <laughs> ถ้าบ้านแม่งสูงเท่า
I believe I can fly you
นี้เป็นไงวะเนี่ย ถ้าบ้านแม่งสูงขนาดนี้เป็นไงวะเนี่ย
อ่าเป็นบ้านครับ
แม่งจะกลายเป็นใช้พื้นที่ใช้สอยได้โคตรเหี้ยมาก เอ้ย
เยี่ยมครับ ตายเลยใช่ไหมครับ
ยังครับ ผมเป็นคนที่แนวฟินเจอริ่งสูงครับ
ความจริงเขาน่าจะตายนะครับ
ผมไม่โง่เหมือนคุณครับ เพราะเออ เราก็น่าจะใช้ทรายเนาะ เออ <laughs> เราน่าจะใช้ทรายนะเนี่ย
ตายวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเหรอฮะ
ไม่ไอทราย ไอทรายนั้นอะไอทรายที่มัน ที่
กาเวล
บั๊กอะเออที่มันเป็นบั๊กอะที่แบบวางดอกไม้ไว้ข้างล่างแล้วทุบดอกไม้แล้วแปะท็อตเลยอะ <laughs> โหดอะตอนนั้นอะทำทำโคตรสนุกอะเฮ้ย หายไปไหนวะ เฮ้ย ของหาย โอเคครับมันกลับมาแล้ว
อะไรนะ
เป็นตึกที่สุดที่สุดในโลกนะครับ ตอนนี้โลกของเวิร์นี้นะครับ ใครจะทำสูงกว่านี้ก็เชิญครับ
เดี๋ยวนะ คือจะ คือจะตามทอสไม่ได้อ่ะ
หืม
ไม่ใช่ จะแปะทอสไม่ได้อ่ะ
เพราะ
เพราะมันแปะยาก
โอ้เซิร์ฟ
ให้แปะข้างๆหรือยังไร
อู้สามสองสามสองหนึ่งศูนย์
มันขึ้นแป๊บ
แปะเพื่อ เปลือง
เอ้า นายบอกให้แปะ งั้นแป๊บ
แปะแบบ แปะแบบ อย่ากวนตีนดิ เฮ้ยควย
เฮ้ย รับด้วย กำลังทิ้งอยู่
นี่แปะเหรอเนี่ย
อันนี้ทิ้งอยู่ โอเค
เลิก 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 ตาย เดี๋ยวต้องแปะท็อตให้เยอะๆนะครับ ตรงจุดจุดนี้นะครับ ณ จุดจุดนี้นะครับ กระโดดได้ กระโดดเด้ง เด้ง เด้งดึง เด้งดึง แล้วก็ปุกปุกปิงดังชุย แมงฉับอยากกินขนมอมลูกอม เดี๋ยวขอตัดคลิปช่วงหนึ่งนะคะ
โอ้โห เออ เกือบแล้ว เกือบแล้ว
อู้ เกือบ เฮ้ย ใช้วิชาแบบนี้ดิใช้วิชาตก
โอเคแปด อ้าว
ใช้วิชาตกดิ เออ ใช้วิชาตกลงมาแล้วแปะท็อตอะเอาดิ
เดี๋ยวนะ จำได้ว่าเอาทอมมาสองนี่หว่า
เฮ้ยซัน ใช้วิชาตกกันเปล่า เฮ้ยซัน ไอ้เกย์
ครับ
ซันแม่งเกย์ว่ะพามตาย
อะไรวะ ว่าทำผิดอะไรอ่ะ
ซันแม่งกูทีพีหามึงทีควย
มึงไม่ได้ มึงไม่ได้ปรึกษาเลยเลย
ทำไมปรึกษาไอ้กู
คือ
กูกำลังทีพีมันนึกว่าตอนนั้นมึงอยู่จุดสูงสุดแล้วไง
ก็กูถึงจุดสูงสุดแล้วก็ลง มึงบอกว่า เออ มึงก็ทีพีมาเลยง่ายๆ
ก็กูบอกว่ากูใช้วิชาตัวเบาในการแบบตกลงมาอะไรประมาณเนี้ย เออ ก็สวยดีเว้ย เดี๋ยวอีกด้านหนึ่ง ขึ้นไป
โอ๊ย
เชี่ย
มาจุ ทีพีกูหน่อย
เดวิ่งมาเลย ก็ไม่เหนื่อยสักเท่าไหร่นะแค่สิบวิยี่สิบวิเองอ่ะ อ่า
ว่าอะไรนะ
ฮะ
ว่าอะไรนะ
ยี่สิบสามสิบวิเอง
โอเค
แม่งมึงก็ไม่ปรึกษากูเลยเออซัน ซันเกร ซันมึงมายืนตรงนี้ อ่ะซันมึงมายืนไว้ตรงนี้เดี๋ยวกูปักท็อตนะซันยืนค่ะอ้าวไอ้ซันมึงเก็บมาเพื่อ ไอ้ ตายตรงนี้แม่ง
อะไร
ตกไปตาย นั่นแหละ
สัตว์
กูบอกให้มึงมายืนตรงนี้ก่อน กูจะได้ ไอ้ซัน ไหนกูฟิกมึงไว้นะไอ้เหี้ย ไม่สนใจแล้ว
ผมรอด
ไอ้ซันเก
ทับเกียร์ทับแบนอ่ะขอเดาไว้เลยว่าทับเกียร์ทับแบนนั่นไง
ทับเคลียร์ทำไมวะของแม่งก็หายดิ ไอ้ซันแม่งเชี่ยมาก
อะไรอ่ะ อะไรเนี่ย
โอเคครับเดี๋ยวขอตัดคลิปช่วงหนึ่งนะครับผม ขอตัดคลิปช่วงหนึ่ง
ตัดไปทำไม
โอเคนะครับกลับมาแล้วนะครับตอนนี้เราก็ทำการจัดเตรียมสถานที่เรียบ <laughs> ตบทีเดียวตาย
ไม่ตายอ่ะ
<laughs> ตกน้ำใช่ไหม อ้าว ทับ ไอ้ซันทำไมมึง ทำไมมึงไม่ตาย ฮะซัน
ไม่รู้สิ ไม่รู้สิ
ต้องรู้
กูไม่รู้ว่ากูก็กูกระโดดเย่งๆอยู่ตรงนี้เนี่ย
ไม่น่าใช่ ไอ้ซันบอกกูมาทำไมมึงไม่ตายมึง game mode ได้อ๋อ
อะไร game mode โอ้โหกูเทพขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
ถ้ากู game mode ได้กูคง ที พีมึงไปตีมึงไปตีมึงแล้วก็แบนมึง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 แล้วก็
กู unban ได้ไง
แล้วก็กูก็ทำลายโลกนี้ด้วยการบึ้มบึ้มโลกเอาที
กู backup กู backup เข้า one two up ไปแล้วไง
เอ็น ที มา นะ
กู backup เข้า one two up ไปแล้วไง
อะไรวะทูอัพ
อืมไม่รู้จักอีก
อ๋อทำอัพ
one two up เว้ยควาย
ไม่รู้กูเรียกว่าทำอัพ
วันอืม ปีนกันอีกยาวครับ ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ กลับมาแล้วนะครับ เราก็เตรียมพร้อมนะครับ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ฟิบหนึ่ง ไอ้เหี้ยสัส
กลัวไม่ทัน
ทำไมมันเป็นคนแบบนี้วะ
กลัวไม่ทัน
แม่งเหมือนไอเทมสับลอยลงมาจากฟ้า
พี่ตา
โอเคครับ คลิปนี้มันยาวเยอะมากครับ ตัดได้ประมาณสักสอง part เศษๆนะครับ หรือสาม part กันเลยทีเดียวนะครับ เอิ่ม แล้วไอ้บล็อกนั้นอยู่ไหน โอเคครับ จบคลิปไปเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม
น่าจะหาค่าไม่เจอหรอก
บ๊ายบายครับ แป๊บนึงนะ ขอเก็บของก่อนแม่ง ไอ้เหี้ยซันเกแม่ง craft มาโคตรเยอะเลยนะครับ craft ไม่รู้ craft เพื่ออะไรครับ กูต้องมานั่งตัดไม้อีกนะครับ อืม ไม้แม่งนั่งตัดมา ไอ้เหี้ยซันแม่งเอาไปทีเดียวหมดเลย โอเคครับ
เห็นจะเหนื่อยตรงไหนเนี่ย
จบคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ Thank you.
Fullscreen.